อภิญเญยยาทิวาระ 1108 บรรดาขันธ์ห้า ขันธ์ไหนเป็นอภิญเญยยธรรม ขันธ์ไหนเป็นปริญเญยยธรรม ขันธ์ไหนเป็นปหาตัพพธรรม ขันธ์ไหนเป็นภาเวตัพพธรรม ขันธ์ไหนเป็นสัจฉิกาตัพพธรรม ขันธ์ไหนไม่ใช่ปหาตัพพธรรม ขันธ์ไหนไม่ใช่ภาเวตัพพธรรม ขันธ์ไหนไม่ใช่สัจฉิกาตัพพธรรม ละถึง บรรดาจิตเจ็ด จิตไหนเป็นอภิญเญยยธรรม จิตไหนเป็นปริญเญยยธรรม จิตไหนเป็นปหาตัพพธรรม จิตไหนเป็นภาเวตัพพธรรม จิตไหนเป็นสัจฉิกาตัพพธรรม จิตไหนไม่ใช่ปหาตัพพธรรม จิตไหนไม่ใช่ภาเวตัพพธรรม จิตไหนไม่ใช่สัจฉิกาตัพพธรรม รูปขันธ์เป็นอภิญเญยยธรรม เป็นปริญเญยยธรรม ไม่ใช่ปหาตัพพธรรม ไม่ใช่ภาเวตัพพธรรม ไม่ใช่สัจฉิกาตัพพธรรม ขันธ์สี่เป็นอภิญเญยยธรรม เป็นปริญเญยยธรรม เป็นปหาตัพพธรรมก็มี เป็นภาเวตัพพธรรมก็มี เป็นสัจฉิกาตัพพธรรมก็มี ไม่ใช่ปหาตัพพธรรม ไม่ใช่ภาเวตัพพธรรม ไม่ใช่สัจฉิกาตัพพธรรมก็มี อายตนะ10เป็นอภิญเญยยธรรม เป็นปริญเญยยธรรม ไม่ใช่ปหาตัพพธรรม ไม่ใช่ภาเวตัพพธรรม ไม่ใช่สัจฉิกาตัพพธรรม อายตนะสองเป็นอภิญเญยยธรรม เป็นปริญเญยยธรรม เป็นปหาตัพพธรรมก็มี เป็นภาเวตัพพธรรมก็มี เป็นสัจฉิกาตัพพธรรมก็มี ไม่ใช่ปหาตัพพธรรม ไม่ใช่ภาเวตัพพธรรม ไม่ใช่สัจฉิกาตัพพธรรมก็มี ธาตุ16เป็นอภิญเญยยธรรม เป็นปริญเญยยธรรม ไม่ใช่ปหาตัพพธรรม ไม่ใช่ภาเวตัพพธรรม ไม่ใช่สัจฉิกาตัพพธรรม ธาตุสอง เป็นอภิญเญยยธรรม เป็นปริญเญยยธรรม เป็นปหาตัพพธรรมก็มี เป็นภาเวตัพพธรรมก็มี เป็นสัจฉิกาตัพพธรรมก็มี ไม่ใช่ปหาตัพพธรรม ไม่ใช่ภาเวตัพพธรรม ไม่ใช่สัจฉิกาตัพพธรรมก็มี